มันก็เป็นประเด็นเมื่อคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับมั่นใจว่าเจริญกว่าไทยแล้วจากการที่นครโฮจิมินห์นี่มีประชากรแตะสิบล้านเลยนะครับก็คือไปตั้งแต่ แปด เก้า ล้านคนเลยแค่นครโฮจิมินห์ซึ่งไม่ใช่เมืองหลวงนะครับเขาใช้คำว่าไม่ใช่เมืองหลวงแต่ใช้คำว่าเป็นเมืองรองของประเทศที่เจริญกว่าทุกๆเมืองในไทยสำหรับเรื่องราวในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไรมาดูคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับนครโฮจิมินห์นั้นยิ่งใหญ่และก็ใหญ่โตมากกว่าทุกๆเมืองรองของประเทศไทยและแทบจะเทียบเท่ากรุงเทพมหานครได้อยู่แล้วกับความเป็นเมืองขนาดใหญ่เหลือก็แต่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เท่าทันกรุงเทพก็เท่านั้นแต่ถึงกระนั้นถ้าไปดูเมืองรองๆของประเทศไทยก็คงจะพอสามารถพูดได้อย่างเต็มปากได้แล้วว่านครโฮจิมินห์นั้นเจริญกว่าทุกเมืองรองของประเทศไทยซึ่งก็เป็นเมืองที่เหลือทั้งหมดของประเทศไทยเลยจากประสบการณ์การเดินทางไปเมืองไทยมาผมไม่เห็นว่ามีเมืองไหนเลยนะที่จะเป็นได้แบบนครโฮจิมินห์และบางทีเวียดนามตอนนี้อาจจะเจริญกว่าไทยไปแล้วถ้าหากไม่นับกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นส่วนที่พัฒนามากที่สุดของไทยก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มีที่ไหนเหนือไปกว่านครโฮจิมินห์ เรื่องนี้นะครับก็มีมุมมองที่มองต่างกันเช่นเคยนะครับในมุมของคนที่โต้แย้งไม่เห็นด้วยนะครับก็โต้แย้งโดยทันทีเลยนะโอ้โหเป็นคนเวียดนามด้วยกันเองหรือเปล่านะเขาก็ตอบกลับไปนะครับว่าแต่ว่าเวียดนามก็ไม่มีเมืองไหนที่เจริญและก็มีโครงสร้างพื้นฐานได้แบบกรุงเทพมหานครเลยนะ อันนี้ก็เป็นในมุมกลับกันที่น่าคิดมากๆกรุงเทพมีโครงสร้างพื้นฐานที่ไปไกลกว่าทุกๆเมืองของเวียดนามชนิดที่ว่าไปไกลมากกว่ามากจริงมีเวียดนามเมืองไหนล่ะที่มีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าแบบนั้นฮานอยอย่างนั้นเหรอเอาแค่การเดินทางจากสนามบินไปตัวเมืองก็รู้สึกว่ามันก็แตกต่างจากเขาแล้วความใหญ่โตโออาและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็แตกต่างกันมากๆด้วยนี่คุณกำลังปลอบใจตนเองด้วยการไม่นับกรุงเทพมหานครเข้าไปด้วยแล้วก็บอกว่าเวียดนามเจริญกว่าอย่างนั้นเหรอโอเคผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเราหลอกตัวเองด้วยการที่กรุงเทพมหานครไม่มีอยู่จริงในไทยนะโอเคเวียดนามเจริญแซงหน้าไทยไปแล้วตอนนี้อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็จะเห็นด้วยเลยแต่อย่างไรก็ตามพอดูโดยความเป็นจริงโดยรวมของทั้งประเทศยังไงก็ต้องนับกรุงเทพมหานครรวมเข้าไปอยู่ดีและมันก็แน่นอนว่าคุณภาพชีวิตมาตรฐานชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนที่นั่นดีกว่าในเวียดนามเยอะเลยขณะที่คอมเมนต์คนถัดมานะครับก็บอกว่าผมเองก็คิดอย่างนั้นมาตลอดนะแล้วก็รู้ว่าเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วคือถ้าพูดถึงสเกลเมืองตั้งแต่แปดล้านคนขึ้นไปนครโฮจิมินห์นั่นคือเมืองรองที่ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็คงจะใหญ่กว่าหลายๆเมืองในอาเซียนด้วยกันเองด้วยซ้ำไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครแต่จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อผมได้เดินทางสำรวจประเทศไทยจริงๆ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือความเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ของตัวเมือง มันวัดความเจริญไม่ได้เลยคือนครโฮจิมินห์อาจจะเป็นเมืองที่ใหญ่ได้มากกว่าสิงคโปร์ซะด้วยซ้ำแต่เราก็คงไม่กล้าพูดว่าเราเจริญได้กว่าสิงคโปร์อะไรแบบนั้น เอาจริงผมคิดว่าความเจริญถ้าพูดถึงความเจริญ เมืองหลายเมืองของไทยขนาดเมืองน่ะเล็กกว่าก็จริงแต่ความเจริญที่เป็นแบบนครโฮจิมินห์ผมคิดว่ามีหลายเมืองที่เทียบเท่าได้เลยที่หมายถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางที่เป็นแบบนครโฮจิมินห์ มีหลายเมืองในไทยนะที่เป็นได้แบบนั้นเผลอๆผมคิดว่าโรงพยาบาลของพวกเขาดีกว่าด้วยซ้ำแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยที่ดีกว่านครโฮจิมินห์แม้ว่าจะเป็นเมืองที่เล็กกว่าก็ตาม ซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าจะไปดีกว่านครโฮจิมินห์ได้อย่างไรกันล่ะคือต่อให้เป็นเมืองประชากรน้อยกว่าอ่ะผมพยายามเข้าใจแล้วนะว่าเมืองประชากรน้อยกว่ามีหลายอย่างเหมือนนครโฮจิมินห์แต่ที่แน่ๆคือพวกเขาไม่ได้มีตึกที่สูงเป็นเบอร์ต้นๆของภูมิภาคแบบนครโฮจิมินห์จะเห็นได้ว่าไม่มีเมืองไหนในไทยเลยที่มีตึกสูงได้แบบของเราเพราะฉะนั้นจะบอกว่าดีเท่านครโฮจิมินห์ก็คงจะไม่ใช่ ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับด้วยเช่นกันนะครับก็บอกว่านี่คุณกำลังเอาการพัฒนาของตึกสูงเพียงอย่างเดียวมาวัดระดับการพัฒนาของทั้งเมืองอย่างนั้นเหรอผมคิดว่ามันหมดยุคที่จะพูดถึงตึกสูงแล้วคือการพัฒนาอะไรแบบนั้นแล้วนะคือมันไม่ควรที่จะเป็นตึกสูงแล้วก็หมายถึงว่านั่นคือพัฒนามากๆเอาจริงๆตึกสูงที่เกิดขึ้นไม่ต้องเป็นตึกที่สูงที่สุดในนครโฮจิมินห์เอาตึกสูงมากมายที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากการที่ประชากรเยอะก่อนพอประชากรในตัวเมืองเยอะความหนาแน่นมันก็เยอะการก่อสร้างการมีสิ่งปลูกสร้างในแนวตั้งมันก็เลยเกิดขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเมืองรองของไทยไม่ได้มีตึกสูงอะไรกันมากมายมากนะเพราะว่าเขายังเพียงพอต่อพื้นที่และสามารถขยายออกไปในแนวราบได้นั่นคือสิ่งที่แตกต่างของเมืองไทยนะและพวกเขาไม่ได้ขยายในแนวตั้งแบบที่เกิดขึ้นในนครโฮจิมินห์ที่มีประชากรแตะหลักสิบล้านอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นตึกสูงเป็นการพัฒนามันไม่ใช่แล้วสำหรับผมในตอนนี้นะ อย่างน้อยๆถ้าคุณไปดูที่โครงสร้างพื้นฐานคุณจะเห็นถนนหนทางหลายๆเมืองในไทยเป็นแบบนครโฮจิมินห์ได้ซึ่งเราก็ภูมิใจว่านี่คือเมืองที่เจริญมากๆของเราแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ภาครัฐมีให้ถนนหนทาง ไหนจะโรงพยาบาลโรงเรียนมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆสารพัดอย่าง ของไทยนะมีหลายเมืองเลยที่มีมาตรฐานระดับเดียวกันหรืออาจจะเป็นมาตรฐานในระดับที่ดีกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าอย่าได้พูดเข้าไปในเรื่องของโรงพยาบาลเลยผมคิดว่าโรงพยาบาลในไทยน่ะ มีหลายเมืองเลยที่ทำได้ดีกว่านครโฮจิมินห์นะแต่ปัญหาของนครโฮจิมินห์ก็คือคนเยอะแหละโรงพยาบาลยังไงก็ไปดีกว่าเมืองของไทยไม่ได้เมืองของไทยค่อนข้างเพียงพอต่อผู้คนมากกว่าผมเชื่ออย่างนั้นนะเผลอๆพวกเขามีจำนวนโรงพยาบาลที่เหมาะสมมากกว่าจำนวนประชากรด้วยคือเวียดนามก็เป็นที่ทราบกันดีว่าประชากรเยอะความหนาแน่นเยอะโรงพยาบาลยังไงก็ไม่เพียงพอต่อผู้คนอยู่แล้วเรื่องนี้น่ะของเราน่าห่วงกว่าพวกเขาอีกต่อให้เป็นโรงพยาบาลที่ยอดเยี่ยมมากๆในเมืองของเรามันก็ยังสู้กับเมืองทั่วๆไปของไทยไม่ได้ นอกจากนั้นทางเลือกของภาคเอกชนก็มีเยอะกว่าด้วย ขณะที่คอมเมนต์อีกมุมหนึ่งนะครับก็บอกว่านครโฮจิมินห์เป็นเมืองที่ใหญ่ได้นะเป็นเมืองที่หนาแน่นกว่าทุกๆเมืองในไทยได้แต่อย่างไรก็ตามไอ้เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานยังไงก็ไปเทียบกับประเทศที่พัฒนามากกว่าไม่ได้ประเทศที่มีระดับการพัฒนาสูงกว่าพวกเขามีงบประมาณที่จะไปลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานได้ดีกว่าอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะยังไงไทยก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าสิ่งที่เราพอจะไปสู้กับเขาได้ผมคิดว่าเราควรจะพูดสโคปเฉพาะเรื่องของขนาดของตัวเมืองก็พอคือถ้าคุณใช้คำว่าขนาดของตัวเมืองเมืองใหญ่กว่าทุกๆเมืองในไทยนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าจะไปบอกว่า นครโฮจิมินห์พัฒนากว่าแทบทุกเมืองในประเทศไทยเลยผมคิดว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็ให้ความเห็นนะครับว่าจะไม่พัฒนามากกว่าทุกๆเมืองได้อย่างไรกันล่ะแค่ดูภาคของอสังหาริมทรัพย์นี่ก็กินขาดทุกๆเมืองในไทยแล้วนครโฮจิมินห์มีประชากรแตะหลักสิบล้านในขณะที่เมืองใหญ่อันดับสอง สาม สี่ ห้า หกและสารพัดเมืองของไทยหลายๆเมืองรวมกันมานี่ก็ยังไม่เทียบเท่ากับนครโฮจิมินห์ได้เลยในเรื่องของความใหญ่ของตัวเมืองโอเคคุณอาจจะพูดถึงว่าโครงสร้างพื้นฐานอาจจะสู้ไม่ได้หรือโครงสร้างพื้นฐานอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักแต่อย่างไรก็ตามการที่จำนวนคนเยอะกว่าภาคการลงทุนผมเชื่อว่ามันเยอะกว่า คุณจะเห็นได้เลยว่าอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องสร้างเยอะกว่าตึกรามบ้านช่องก็ต้องสร้างให้มันใหญ่โตมากกว่าแค่เดินบนถนนนี้คุณก็เห็นได้ถึงความแตกต่างแล้วการเติบโตในแนวตั้งมันเยอะกว่าตึกสูงมีความจำเป็นที่จะต้องมีเยอะกว่าและแน่นอนว่ามันตามมาด้วยความสะดวกสบายที่จะเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของผู้คนสุดท้ายส่งผลให้ผู้คนเป็นสังคมเมืองมากกว่าด้วยในขณะที่ในไทยมีอีกมากมายเลยที่เป็นสังคมแยกย่อยออกไปเป็นสังคมในพื้นที่ชนบทกระจายออกไปมากมายพวกเขาไม่ได้เป็นสังคมเมืองและแน่นอนว่าการพัฒนาในส่วนนั้นยิ่งเป็นรองและห่างไกลนครโฮจิมินห์ไปไกลอันนี้ก็พูดเจาะจงไปนะครับว่าในไทยเนี่ยยังมีพื้นที่อีกจำนวนมากเลยที่เป็นสังคมชนบทนะครับคือกระจายออกไปทั่วประเทศถ้าคุณยิ่งเอาพื้นที่ตามพูดง่ายๆคือตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆมานะครับตามชนบทเนี่ย นั่นน่ะยิ่งการพัฒนาห่างจากนครโฮจิมินห์ไปไกลนะฮะ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าคือมันก็ไม่แปลกนะแต่ผมคิดว่าก็ต้องพูดถึงในเรื่องของจำนวนประชากรที่เยอะมันเลยส่งผลให้เมืองใหญ่กว่า แต่การพัฒนาของไทยผมมองสเกลโดยรวมมันเกิดจากพวกเขาพัฒนามากกว่าหน้าตอนนี้ยังไงก็พัฒนามากกว่าตัวเลขมันหลอกไม่ได้หรอกจะบอกว่าเราพัฒนากว่าไทยทั้งที่ตัวเลขเราต่ำกว่าเนี่ยนะผมคิดว่าไม่ใช่ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า แต่ถ้ามองที่เมืองรองของประเทศไทยผมคิดว่านครโฮจิมินห์ยังไงก็เจริญกว่าแน่นอนนะ คือถ้ามองจากเมืองที่ผมเคยไปมาก็คือเส้นทางที่ออกจากกรุงเทพมหานครไปผมเคยไปที่หัวหิน ซึ่งนั่นนะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ออกไปจากกรุงเทพมหานครเป็นเมืองริมทะเล ผมคิดว่านั่นนะเป็นเมืองที่เล็กมากเลยนะแล้วก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรเลยแล้วก็แทบจะไม่มีตึกสูงเลยใช้คำว่าไม่มีเลยจะดีกว่า แต่ตรงกันข้ามนครโฮจิมินห์ของเราน่ะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่และพื้นที่กว้างขวางมากมีทุกอย่างแบบที่กรุงเทพมีเลยแต่แค่อาจจะไม่ได้เจริญเท่ากรุงเทพก็เท่านั้นคือถ้าปรับแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเมืองได้มันก็อาจจะกลายเป็นกรุงเทพแห่งถัดไปก็เป็นได้นะนี่คือนครโฮจิมินห์ที่ใหญ่โตมากๆในขณะที่เมืองต่างๆของไทยนั้นดูเล็กไปหมดเลยนอกจากนั้นแล้วบริการแท็กซี่นั่นคือสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่างการเข้าถึงแท็กซี่ก็มีจำนวนที่เยอะกว่าด้วย และก็มีรถเมล์มีรถสาธารณะอะไรมากมายที่ดีกว่าเมืองรองของไทยหลายๆเมือง ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบแบบติดตลกนะครับก็บอกว่าแล้วทำไมคุณไม่พูดถึงคนล้วงกระเป๋าด้วยล่ะคนล้วงกระเป๋าก็น่าจะเยอะด้วยเช่นกันนะ นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จากการที่นครโฮจิมินห์พัฒนาเร็วจนเกินไป ผมเห็นมาตลอดเลยนครโฮจิมินห์เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆเผลอๆเร็วกว่าฮานอยไปมากเลย แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าปัญหาความยากจนยังคงอยู่ ง่ายๆเลยปัญหานักล้วงกระเป๋านั้นเกิดขึ้นเยอะกว่าแทบทุกเมืองของไทยด้วย เราต้องพูดถึงในมุมนี้ เมืองเจริญเร็วแต่คนไม่ได้รวยไปตาม คนไม่ได้ร่ำรวยไปด้วยนะ คือมีคนจำนวนมากเลยที่ยังมีระดับรายได้น้อยกว่า แม้แต่เมืองเล็กๆของไทย เมืองเล็กๆของไทยที่คุณพูดถึงที่ไม่มีเมืองไหนใหญ่เท่านครโฮจิมินห์ได้ คุณรู้ไหมว่าประชากรน่ะผู้คนมีระดับรายได้ต่อหัวที่สูงกว่านะ และแน่นอนมันก็ส่งผลให้ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการล้วงกระเป๋าลักเล็กขโมยน้อยอะไรพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นน้อยกว่า นครโฮจิมินห์ใหญ่โตเจริญเร็วแต่คนไม่ได้รวยตาม ผมพูดได้แค่นี้ ยกเว้นแต่นายทุน ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่านั่นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวเมืองที่จะต้องแก้ไข เมืองเจริญเร็วมากอย่างที่คุณพูดเลย แต่เรื่องที่เจริญเร็วกว่าทุกๆเมืองของไทย ผมคิดว่าก็ไม่ควรจะปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ จะขาดก็แต่รถไฟฟ้าแหละ เอาแค่ตึกสูงนั้นก็สูงกว่ากรุงเทพแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็บอกว่าอย่างไรก็ตามคุณต้องดูแนวทางการพัฒนาของแต่ละประเทศ ว่าแต่ละประเทศพัฒนาไปในทิศทางไหน อย่างเวียดนามเนี่ยเป็นสองเมืองอย่างที่เราทราบกัน และถ้าไปเจาะจงโดยไม่ดูที่กรุงเทพเลย แน่นอนนครโฮจิมินห์ก็เจริญกว่าทุกๆเมืองของไทยแหละถ้าไม่นับกรุงเทพ เจริญกว่าเป็นสิบเท่าเมื่อเทียบกับหลายๆจังหวัดเลย แต่เอาจริงๆนะ ถ้าไปดูที่กรุงเทพมหานคร คุณก็จะเห็นว่ากรุงเทพมหานครก็โดดหนีไปจากนครโฮจิมินห์เป็นหลายเท่าตัวด้วยเช่นกัน แล้วก็ไม่มีเมืองไหนของเวียดนามที่เป็นได้อย่างที่มีคนพูดถึงกันไว้ แต่เอาจริงๆการพัฒนาแบบไทยก็แอบดูคล้ายๆกับหลายๆประเทศนะ คือมักจะมีเมืองที่พัฒนามากที่สุด ใหญ่ที่สุดเพียงเมืองเดียว แล้วก็มีเยอะอยู่ในหลายๆประเทศทั่วโลกด้วย แต่การพัฒนาของเวียดนามนั้นแตกต่างออกไป ทำซะสองเมืองใหญ่ที่มันพอจะเจริญเทียบเคียงกันได้ เราก็เลยพูดได้อย่างเต็มปากว่าเมืองรองของเราเจริญกว่าทุกๆเมืองแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ถ้าดูโดยรวมแล้ว เอาจริงเราก็ไม่มีเมืองไหนที่เป็นได้แบบกรุงเทพได้เลยนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าแต่เมืองรองของไทยนะมีความหลากหลายนะ คุณต้องเปรียบเทียบด้วยว่าเป็นเมืองรองแถวไหน ถ้าเป็นในเมืองรองในภาคตะวันออก ในเรื่องของความสะดวกสบายผมคิดว่าเทียบเท่านครโฮจิมินห์ได้แล้วแหละ คือพอๆกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันหรือนครโฮจิมินห์ดีกว่ามันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น สิ่งที่แตกต่างก็เพราะว่าเราเห็นตึกสูงได้มากกว่า สิ่งปลูกสร้างสูงๆใหญ่ๆโตๆของนครโฮจิมินห์มันเจอได้มากกว่า แต่ถ้าไปดูที่รายได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะ รายได้หลักจากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับพัทยา หรือเมืองในแถบพัทยาผมคิดว่าในโซนนั้นน่ะ ทำรายได้อย่างมหาศาลเลยโดยที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีตึกสูงอะไรมากมาย ขณะที่ความเห็นถัดมาเขาก็บอกว่าเป็นเพราะประเทศไทยไม่ได้กระจุกตัวอยู่เป็นสังคมเมืองด้วยมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีเมืองไหนใหญ่เท่าเมืองของเวียดนามได้ แต่ถ้าคุณสังเกตดูดีๆผู้คนนั้นกระจายออกไปอยู่หลายๆพื้นที่และพื้นที่ราบของไทยนะมีเยอะคนก็เลยอยู่กระจายกันออกไปตามพื้นที่ต่างๆแม้แต่ในเมืองใหญ่ก็ตามยังมีเมืองแยกย่อยออกไปเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเลย ทั้งที่ประชากรของพวกเขาไม่ได้เยอะแต่การกระจายออกไปของชุมชนการกระจายออกไปของตัวเมืองนั้นเยอะในระดับที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว คุณต้องสำรวจประเทศไทยมากกว่านี้ แต่ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ทีนี้คุณลองเอากรุงเทพและปริมณฑลของกรุงเทพมาเทียบกับทั้งฮานอยแล้วก็นครโฮจิมินห์หรือเมืองไหนก็ได้ในเวียดนามดู คุณจะได้คำตอบที่อึ้งไม่น้อยเลยว่าก็ไม่มีเมืองไหนของเราเป็นได้แบบพวกเขาเลยนี่นะแต่เหมือนกับคุณพยายามจะบอกว่าเราไม่ควรเอาเมืองหลวงมาเปรียบเทียบกันนะเพราะเราสู้เขาไม่ได้แต่เราเอาเมืองรองไปเทียบแทนซึ่งเมืองรองของเราก็ดันเป็นเมืองรองที่พัฒนาได้เหมือนเมืองหลวงอะไรแบบนั้น ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าคุณต้องไปดูความเห็นคนไทยดูนะพวกเขามองแค่นครโฮจิมินห์มีดีกว่าแค่เรื่องตึกสูงเท่านั้นแต่นอกจากนั้นแล้วไม่มีอะไรเกินไม่มีอะไรเกินเมืองรองๆของพวกเขาได้เลย ซึ่งผมไปพิสูจน์มาแล้วก็พบว่าคือทุกๆอย่างมีเหมือนกันจริงๆในเรื่องของความสะดวกสบายไม่ได้แตกต่างจากนครโฮจิมินห์เลยแต่แค่ไม่มีตึกสูงเท่านั้นเพราะว่าประชากรไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วจะวัดแค่เรื่องของตึกสูงเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองสักหน่อยก็อาจจะมองได้นะว่าการที่นครโฮจิมินห์มีตึกสูงมากๆก็เจริญมากกว่าโอเคถ้าจะมองในมุมนั้นตึกสูงน่ะชนะอยู่แล้ว แต่ถ้ามองในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน มันก็ก้ำกึ่งๆนะว่าจะชนะหรือไม่นี่ขนาดว่าประชากรเยอะกว่าหลายเท่าตัวเลยเป็นสิบเท่าตัวเท่านั้นซ้ำแต่การที่โครงสร้างพื้นฐานก็ไม่ได้ทิ้งขาดเมืองของไทยได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะและอีกปัจจัยที่สำคัญก็คือทางด่วนระบบทางด่วนและความนิยมในการใช้รถยนต์ผมคิดว่าคนไทยมีกำลังซื้อที่สูงกว่าด้วย คอมเมนต์มาครับก็บอกว่าความเจริญน่ะเอาจริงๆมันคือคุณภาพชีวิตนะมันคือความเป็นอยู่ของผู้คน ไม่ใช่แค่การมีตึกสูงเพียงอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นตึกสูงในไต้หวันตึกสูงในฮ่องกงที่สูงมากๆจากความหนาแน่น ก็เป็นความเจริญอย่างนั้นเหรอไม่ใช่เลยคือผมเกรงว่าเวียดนามจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะทีนี้ถ้าคุณลองเปรียบเทียบในแง่ของคุณภาพชีวิตดู คุณลองเอาความเห็นของชาวต่างชาติก็ได้ไม่ต้องความเห็นของชาวเวียดนามหรอกผมคิดว่าบางส่วนเราอาจจะเข้าข้างตัวเองไม่น้อยเพราะเราเคยชินกับบ้านของเราเราก็เลยมองว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ความเห็นของชาวต่างชาติให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ชัดมากเลยนะว่าบ่อยครั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเลือกเมืองไทยมากกว่าเมืองไทยมีข้อดีตรงที่ประชากรไม่เยอะความหนาแน่นน้อยกว่านั่นก็แปลว่าสามารถใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบได้มากกว่า คุณภาพชีวิตในแง่ของความเงียบสงบคะแนนเต็มของประเทศไทยน่าจะได้เยอะกว่าเวียดนามทีนี้มาดูที่การเข้าถึงการรักษาทางการแพทย์บ้าง ผมคิดว่าในส่วนนี้นครโฮจิมินห์ก็คงจะแพ้ให้กับแม้แต่เมืองเล็กๆของประเทศไทยที่มีโรงพยาบาลที่ดีผมตีความได้ง่ายเลยว่าโรงพยาบาลก็น่าจะเข้าถึงได้มากและก็ง่ายกว่าด้วยเพราะว่าประชากรน้อยกว่าการรักษาก็ไปถึงได้อย่างรวดเร็วกว่า ทีนี้คุณลองดูประชากรแตะหลักสิบล้านที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของนครโฮจิมินห์เอาแค่การไปรอคิวที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าปวดหัวแล้วสำหรับผม ผมคงไม่ได้รับการรักษาได้ง่ายแน่นอน แต่พอเป็นที่เมืองไทยทุกอย่างที่ว่ามาเข้าถึงได้ง่ายหมดเลยและคนไม่เยอะเท่า นั่นแหละคุณภาพชีวิตที่แม้แต่ผมเองอยู่นครโฮจิมินห์ผมยังต้องการ ผมไม่ใช่คนที่มีเงินมากมาย ผมยังจำเป็นต้องพึ่งสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวเมืองอยู่ และสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกชมหัวข้อถัดไปต่อได้เลยนะครับ เป็นการเล่าในสไตล์ของผมเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ